แยกไหนควรมีไฟจราจรแบบด่วนๆ แยกไหนดีอะ
แยกนี้เลยครับ
หน้าตลาดเลย
ตรงนี้เลยค่ะ วัดสะพานสี่ตรงนี้เลย
ก็ตรงนี้
แยกหน้าตลาด
หน้าตลาด
โอ้น่าจะเยอะเลยนะ ไอ้ที่อยากให้ได้คือตรงนี้เลยนะ
หน้าแยกหน้าตลาด
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนเช้ารถติดมาก
แยกกันออก
แย่งกันออกใช่
อ๋อ ก็คือเราก็จะไปฝั่งนู้นก็จะไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ติดเคยติดที่แบบว่าแค่มอเตอร์ไซค์นะคะไปครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอคะ
เกือบครึ่งชั่วโมง
คือมันรถมันเยอะใช่ไหมคะแล้วก็เลี้ยวยาก
มันวุ่นวายมากกว่าจะเลี้ยวได้ใช่
มันติดมากเลยค่ะ หลังเลิกงานทุกวัน รู้สึกว่าควรจะมีที่สุดแล้วค่ะ
ปกติที่ติดอยู่บนถนนอะนานสุด
ถ้าฝนตกนี้ก็เป็นชั่วโมงเลยค่ะ
เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงเช้าถ้าฝนไม่ตกนี่ก็คือติดแล้วแต่ถ้าฝนตกไปคือน่าจะชั่วโมงเลยติดเป็นชั่วโมง
ปกติคุณพี่ขับเป็นแบบรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์คะ
ถ้าฝนตกก็น่าจะจักรยานยนต์ถ้ารถยนต์ไม่ไหวเผื่อเวลาชั่วโมงนึงก็ยังเกิน
ยังติดเหรอคะ
ใช่ใช่
เคยติดบนท้องถนนนานสุด
ชั่วโมงครึ่ง
ฮะ
เมื่อเดือนที่แล้วใช่
เดือนที่แล้ว
ใช่สายด้วยครับ
แยกไหนดี คอมเมนต์มา